สวัสดีครับวันนี้พบกับรถมือสองร้อยเอ็ด Auto Used Car นะครับวันนี้ พามาดูรถในสต็อกนะครับที่เหลืออยู่ตอนนี้มีทั้ง โฟร์ wheel มีทั้งกระบะธรรมดานะครับแล้วก็เป็นรถเก๋งนะครับวันนี้ ราคาผมกระซิบไว้ว่าเริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน นะครับวันนี้เริ่มต้น หกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับเป็นรถ ในตำนานเลย หกหมื่นเก้าพัน มาคันนี้คันแรกนะครับอ่าเป็นคาริเบียน หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับผมเครื่อง เครื่องเดิมนะครับ slow หกห้าศูนย์จัดทรงลงล้อยางสามสามนี่ให้เรียบร้อยนะครับ roll bar ครบนะครับกันชนหน้า snorkel นะครับผิวล้อของแต่งเป็นแสนนะครับคันนี้ ยกสูง turn เพลาเรียบร้อยแจ้งลงเล่ม สีเหลือง สีดำแจ้งลงเล่มเรียบร้อยนะครับแจ้งยกสูงเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยกันชนหน้าเปียกระยองภายในสวยๆราคาคันนี้เอาไปแสนหกแปดนะครับใกล้ๆหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันนะครับ นี่ภายในสวยๆ ภาษีหกเก้านะครับเล่มพร้อมชุดโอนนะครับภายในหุ้มแล้วสวยๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเครื่องเสียงดี เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบด้วยแอร์เพิ่งทำใหม่ แอร์เพิ่งทำใหม่เลยยางเต็มๆนะครับ ยางเต็ม ยางตะขาบ สวยๆเอาไปหนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันบาทนะครับคันนี้ ก็มาดูคันนี้ครับเป็นรถผมใช้งานเองนะครับเป็นไทเกอร์นะครับจัดทรงออสซี่นะครับไฟตาลึกนะครับล้อเบ็ดเล่ ยางสองห้าห้าแปดห้า อาร์ สิบหก นะครับเป็นทรงแคบนะครับ ก็กระจังหน้าสไตล์ออสซี่นะครับไฟ มองมุมนะครับ snorkel ครบนะครับหัวเตียงหลัง ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ หัวเตียงหลังรถเครื่อง สามพัน นะครับเครื่อง สามพัน นี่เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel ครับพวงมาลัยวีโก้นะครับ
ภายในสะอาดสะอาด
ภายในสวยๆเลย นี่กระบะเดิมๆบางๆนี่ครับกระบะ ใส่หัวเตียงเรียบร้อยนะครับยาง บี เอฟ นะครับช่วงล่างเป็น หลังโช้คหลัง เอ อาร์ บี นะครับโช้คหน้าโปรคอมนะครับผม สติกเกอร์ให้เต็มๆแบบนี้เลยนะครับ
ข้อเหรียญทั้งสิ้นนะครับ
ท่อเลสนะครับ สูตรออโต้นะครับ อันนี้เป็นตองหนึ่ง เอส อาร์ ไฟว์ นะครับ ตองหนึ่ง เอส อาร์ ไฟว์ เอาคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทมีบริการจัดส่งทั่วประเทศทุกคันนะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ทะเบียนห้าศูนย์ศูนย์สี่ คันนี้เอาไป สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอส อาร์ ไฟว์ เครื่อง สาม แอล เดิมนะครับ เอ็น เอ เครื่อง Overhaul ใหม่แล้วคันนี้ก็ Overhaul ใหม่เหมือนกันนะครับเครื่อง Overhaul ใหม่นะครับ ปั๊มแต่งปั๊มโมเรียบร้อยนะครับภายในสวยกิ๊บนะครับประตูเดิมประตูแท้กระบะแท้หัวแท้นะครับ เป็น แอล เอ็น ตองหนึ่ง รถชื่อผมเองพร้อมโอนเหมือนกันคันนี้แต่ราคาไม่รวมป้ายนะครับป้ายถ้าอยากได้ป้ายมาคุยกันนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ต่อรองได้ ยาง บี เอฟ นะครับยางสามสาม บี เอฟ ฟรีล็อกไอซินนะครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ
ฮีเตอร์แอร์เท้ามีนะครับ
อันนี้เป็น เอ่อ Fortuner นะครับ ที อาร์ ดี ปี ศูนย์แปด นะครับ จัดแต่งเต็มนะครับ เต็มจริงๆ คันนี้มีทุกอย่างที่เขาแต่งกัน กันชนหน้าเลย กันชนหน้า winch แล้วก็ ชุดยก Unicorn Gen สาม นะครับ โช้ค Profender นะครับ สปริง Dobin นะครับ แล้วก็ยาง ยาง สามสิบห้า ล้อเบลเล่วีนะครับล้อเบลเล่นี่บันไดเกือกม้า รถภายในสวย ไม่แสนนิดๆ เล่นหลังคา Max เอ็ก อี Skip นะครับ สองจุดห้า นะครับ ใหญ่ๆเลย สวยๆ ภาษีไม่ขาด รถแจ้งยกสูงเรียบร้อยนะครับ ถาดแหลกมอไซค์ด้านหลังนะครับผม ครบๆเลย นี่ แต่งทุกอย่างเท่าที่แต่งได้นะครับ หางลากเรือมีนะครับ หางลากเรือฮุกนะครับผม ก็แกะตัวนี้ออก นี่ถอดได้นะครับ เป็นชุดน็อกดาวน์นะครับ ไม่ได้ fix นะครับ เต็นท์ awning นะครับ วิทยุครบเลย คันนี้เป็น ที อาร์ ดี แท้ นะครับ คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คุ้มๆเลย จบสดมาเอาไปนะครับ ราคาต่อรองได้อีกนะครับ อ่ามาดูเป็น คันนี้เป็นรถใช้งานบ้าง สายแบบบรรทุกนี่กระบะใช้งาน เครื่อง สามพัน กระจกไฟฟ้า Highlander แท้ จัดแปลงหน้าคอมให้เรียบร้อยสีสวยรอบคัน แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาท คันนี้ หนึ่งแสนห้าพัน บาท แอร์ทำให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ยางใหม่สี่เส้น พร้อมใช้งานเลย หนึ่งแสนห้าพัน บาท มาดู เอ็ม สามแปด นะครับ จี๊ป สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งเก้าห้าสอง นะครับผม เล่มชุดครบภาษีเต็มนะครับ เบาะสองตอนนะครับ เกียร์เดิมนะครับ เครื่อง สิบสอง อาร์ Toyota เบนซินนะครับผมคันนี้ เดิมๆเลย ราคา สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ยางเดิมล้อเดิม สวยๆ ภาษียังไม่ขาดนะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท รถทุกคันจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ มีบริการจัดส่ง นะครับ เรื่องรายจ่ายรายอะไรคุยกันได้นะครับ หลังไมค์ คันนี้เป็นจี๊ปเชอโรกี เอ็ก เจ สี่จุดศูนย์ นะครับ หกสูบ แต่งเต็มๆเลยนะครับ คิ้วล้อกันชนหน้า winch ช่วงล่างเต็มเป็นของ วี เอ็กซ์ แปดสิบ ทั้งหมดหน้าหลังนะครับ เป็น arm coil spring หน้าหลังนะครับผม โช้ค Profender เฟือง แปดสามเก้า นะครับ กันสะบัดโลบัส เอ่อ snorkel แล้วก็ light bar สวยๆเลย ยาง สี่สิบ นิ้ว Maxxis นะครับ ยาง สี่สิบ นิ้ว Maxxis แบนไดข้างเหล็ก คันนี้สวยจริง ติดแก๊สแล้วเรียบร้อยนะครับผม ประหยัดเดินทางไกลได้จริง ยาง สี่สิบ นิ้วล้อละคังขอบ สิบเจ็ด ออฟลบ สี่สิบห้า กว้าง สิบ นิ้ว ฟรีล็อกหน้าไอชินนะครับ สวยๆ พวกสปอร์ตลงสปอร์ตไลท์วิทยุมีครบนะครับ นี่สวยๆเลยสามแสนเอ้ยห้าแสน ห้าแสนสามหมื่น เอาไปห้าแสนสามนะครับปกติขายอยู่ห้าแสนห้านะครับ อันนี้ห้าแสนสามหมื่นบาท นะครับคันนี้เป็น เวก้าอีซูเวก้านะครับเครื่อง สามจุดศูนย์ แปลงปั๊มสายเรียบร้อยนะครับ คันนี้ภายในสวยๆเลยมาดูภายใน ไปดูภายในเลยครับภายในสวยๆ เวก้าอีซูเวก้านะครับ โฟเทนะครับผมนี่เกียร์โฟภายในสวยเบาะตึงๆนะครับเบาะตึงๆสวยเนียนกริบนะครับคันนี้ สีได้บางนะครับผมเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับล้อยาง สองห้าเจ็ดห้า บี เอฟ นะครับ สวยๆเลย ใครหาใช้งานนี่ไม่ผิดหวังนะครับเวก้าใครหาตัวนี้อยู่แสนหกหมื่นแปดพันบาทราคาต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้เลยนะครับภาษีหกเก้าด้วยต่อให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นอ่า เลโว เลโว สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ตัว G นะครับคันนี้หก speed นะครับตัวท็อปสุดนะครับแอร์แบ็กคู่แล้วก็ เป็น สองจุดแปด นะครับ ตัวตัวท็อปสุดขาดแค่ โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้เป็นขับสองนะครับใครจะเอาไปทำเป็น โฟร์ wheel ก็จัดได้เลย สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท นะครับปี สองพันสิบหก นี่คันที่เด็ดนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเรา นะครับเป็น นิสสัน Cefiro นะครับ เอ สามสาม รถสีได้บางเดิมนะครับสีได้บางเดิมจัดทรงลงล้อให้ใหม่นะครับเป็นล้อขอบสิบแปด ล้อขอบสิบแปด ภาษีหกเจ็ดนะครับคันนี้ นี่ขอบสิบแปดสวยๆเลย ภายในสวยๆเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้เครื่อง สามพัน เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเลยคันนี้นี่เสียงที่เด็ดมาก สตาร์ทติดง่าย โอ้ สตาร์ทง่ายครับ นี่ล้อสวยๆเลย หน้าแปดครึ่งหลังเก้าครึ่ง เต็มเต็ม ท่อเลสนะครับผมทะเบียนหกสี่ศูนย์ให้ไปด้วยเลยทะเบียนกรุงเทพหมวดเก่านะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดได้เลยมาคันนี้เป็น Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ part Extimo ทั้งคันนะครับ สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังสเกิร์ตข้าง Extimo นะครับล้อขอบสิบเก้า บี บี เอส นะครับ ยางหน้ายางหลังไม่เท่ากันนะครับผมล้ออ่าหลังเก้าครึ่งหน้า แปดครึ่ง นะครับสปริง เอช แอนด์ อาร์ นะครับเยอรมันนะครับ feeling ดีๆนุ่มๆนะครับ ติดแก๊สหัวฉีดให้เรียบร้อยนะครับภายในสวยกิ๊บนะครับไปดูได้เลย พร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงนะครับ รถสวยเดิมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสดคุยกันได้นะครับ ราคาคุยกันได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถใครสนใจคันไหนหรือว่า อยากได้คันไหนนะครับผมก็ ทัก ไลน์เข้ามาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สอง หรือว่าทักเพจ Auto Used Car นะครับ หรือว่าทัก Facebook ผมได้เลยศิวกรชัยโย นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ